พี่ทำอาชีพอะไรนะครับ ผมก็ตอบไปว่าขุดแย้กับแทงปาล์มนะครับ ก็พอดีผมเพิ่งไปเล่นแอปพลิเคชันสีดำนะครับ ได้ก็คือยังไม่ถึงเดือนนะครับ แล้วก็เอาคลิปไปโพสต์คลิปหนึ่งนะครับ คลิป freestylefootball นะครับก็พอดีนะครับ ก็มี เนี่ยครับเพื่อนในแอปเนี่ยครับคนหนึ่งเขามากดติดตามผมนะครับ แล้วเขาก็ถามว่าพี่ทำอาชีพอะไรนะครับ ผมก็ตอบแบบฮาๆนะครับ ให้เขามีปฏิสัมพันธ์กลับไปนะครับว่าขุดแย้กับแทงปาล์มนะครับ ซึ่งรู้ไหมว่า พอผมตอบเข้าไปปุ๊บเขาก็ไม่ตอบกลับนะครับ สุดท้ายเขาเลิกกดติดตามผมนะครับ ซึ่งถ้าเขาตอบผมก็จะตอบอีกแบบว่าเออผมทำอาชีพอย่างนู้นนะอย่างนี้นะอะไรก็ว่ากันไปครับ แต่เขาไม่ตอบสุดท้าย พอผมโพสต์คลิปอื่นๆปุ๊บสุดท้ายเขามาส่องผมทุกวันเลยนะครับ ซึ่งเลิกติดตามผมแต่มาส่องผมนะครับ ก็ให้ดูนะครับ ก็นี่ครับรูปโปรไฟล์เขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็คลิปต่อไปนะครับ ห้ามพลาดทุกประการทั้งปวงนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นไวรัลมากๆนะครับ ผมบอกเลยสำหรับคอนเทนต์ฟุตบอลนะครับ รอติดตามดูนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมไม่ได้ทำเอฟเฟกต์ให้ลูกบอลมันลอยนะครับ ลูกบอลมันลอยจริง ๆ นะครับ ก็มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างก็ สนุกสนานว่าๆไปนะครับ ส่วนที่มีสาระก็มีนะครับ ส่วนไม่มีสาระก็ไม่มีนะครับ สร้างมาเพื่อสนุกสนานเฮฮาเล็กน้อยๆนะครับ ให้ชีวิตมันมีสีสันนะครับร้อยแรงครับ